'Cause maybe I'm just addicted to the things I like and the way you move in circles run round figure eight, always running off, meeting up in the same place. Go down, pick up the pieces I found. We're living our lives half asleep, living our lives half asleep.
คุณมาร์คทาวินเห็นสีผมเห็น
ครับ
signature รู้แน่นอนว่าคือคุณมาร์คทาวิน ไม่มีวันไหนที่ปล่อยให้สีผมเป็นผมดำ
ก็มีบ้างบางครั้งตอนช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่เวลาเราทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อสีสว่างสว่างแล้วเรารู้สึกเราสนุกกับการแต่งตัวมาพอแล้วอะจะมีช่วงอยู่2-3เดือนในปีหนึ่งอะมันจะไว้ผมที่สีเข้มลงแต่จะไม่ได้ดำครับ
อ่าฮะ
แน่นอนเด็กกับพี่มาร์คเราก็ต้องอัปเดตแล้วว่าเทรนด์สีผม
ครับ
ในเทรนด์ที่กำลังจะมานี้ใช่ไหมคะสี
ใน
ใช่
อะไรมา
winter นี้อะค่ะ
โดยทั่วไปเป็นธรรมเนียมของ Autumn Winter สีจะเป็นทึมๆนะครับสีที่จะเห็นในช่วงนี้จะเป็นสีที่มีความเป็นน้ำตาลสูง นะครับเป็นสีพวก ช็อกโกแลตพวกสีบราวนี่สีพวกเบอร์กันดี้
อ่าฮะ
นะครับหรืออาจจะถ้าแดงก็แดงเพราะแดงที่ อมแบบอมน้ำตาลนะครับ
นี่คือสีที่เด่นที่เด่นที่สุด
ใช่เด่นที่กำลังจะมาในช่วงของ ประมาณธันวานี้จนถึงกุมภา เทรนด์คือหมายถึงว่ามันเป็นแนวโน้มแต่ว่าในเรื่องของการทำจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าอย่างของเราเป็นฝั่งเอเชียนะครับ
อ่าฮะ
พื้นโครงสร้างสีผมของเราจะมีเรื่องของสีเข้มๆและสีส้มสีแดงเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำสีผมเนี่ยมันจะต่างกับทางฝั่งยุโรปเยอะนะครับโดยส่วนมากคนไทยเนี่ยอยากจะทำในเรื่องของคือจะมีเรื่องของสีผิวด้วยมีตัวกำหนดเพราะฉะนั้นถ้าทำโดดมากๆเนี่ยมันก็ทำไม่เหมือนเขาแต่โดยส่วนมากคนไทยอ่ะแต่งเดี๋ยวนี้นะครับแต่งตัวแต่งหน้าเยอะและสีผิวก็เดี๋ยวนี้ค่อนข้างขาวแล้วก็จริงๆแล้วการเทรนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเหมือนกับเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
guideline เฉยๆ
เราไอ้เรื่องเทรนด์สีผมที่กำลังจะมาเนี่ยกับสีผมอย่างสีผมคนไทยที่จะมาประมาณสีเนี้ยเวลาทำอยากให้แบบเป็นสีนั้นยากไหมคะ
ไม่ยากครับเพราะว่าสีพวกนี้มันเป็นสีพื้นฐานที่น้ำตาลพวกอะไรเนี้ยที่ระดับใน range ของความห่างของมาตรฐานของผมเราเนี่ยไม่ต่างกันแต่ถ้าหากว่าจะขึ้นไปถึงบลอนด์เนี่ยมันจะระดับมันจะมีความต่างกันเยอะมี gap กันสูงเพราะฉะนั้นเราต้องใช้การ ใช้ activator ที่สูงแล้วก็มีการ bleach หลายๆครั้งครับ เพราะนี้เทรนด์ของตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลที่สุขภาพดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำไฮไลท์เนี่ยถ้าเยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ 2-3 ปีที่ผ่านมานะ
อืมฮึ
จะดูไม่ธรรมชาติ
ครับ มันดูไม่ธรรมชาติคือมันแฟชั่นมันจะเป็นแค่นี้ครับคือพอทำเยอะๆแล้วมันจะกลับคืนสู่ basic
เบส
ครับพอถึง basic ปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มมีอะไรใหม่เพราะถ้ามีอะไรเยอะๆมันจะเบื่อ
อืม
เยอะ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 ขึ้นเยอะขึ้นมันจะเบื่อเพราะเยอะพอคนทำทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองเดินแล้วหัวทองสว่างกันหมดไอ้คนที่ทำรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นฉันอยากจะเป็นดูที่มันแตกต่างเพราะฉะนั้นเขาต้องกลับมาดูที่ตรงข้ามกันดูชัดเจนครับ
อ่า แต่จริงๆแล้วเราว่าการทำสีผมอ่ะมันคือ character อย่างหนึ่งละคือคนทำ character สีผมอย่างนั้นได้แล้วว่ามันก็จะสะท้อนออกที่การแต่งตัว
ถูกต้องครับ
ได้เหมือนกัน
แล้วอย่างพี่มาร์คมี trick ไหมคะว่าสมมติการเลือกสีผมให้เข้ากับ ตัวเราหรืออย่างคนเอเชียทั่วไปเอาคนที่แบบว่าไม่ได้แบบ character จัดดีกว่า
คือจริงๆแล้วมันจะเกิดจากการพูดคุยกันนะครับอย่างลูกค้าแต่ละคนที่เรามาเนี่ยเราต้องมีการพูดคุยตั้งแต่เรื่องของ อาชีพความชอบของสี
นะ อืม
หรือการแต่งตัวสไตล์เพราะฉะนั้นในเรื่องของสีที่ชัดๆจัดๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคนแต่งตัวแรงๆ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตั้งแต่อย่างลูกค้ามากหลายๆคนนะ character จะชัดเจนอะแล้วจะบางคนถึงขนาดเปลี่ยนสีทุก2อาทิตย์ ก่อนเข้าทำผม2อาทิตย์ถึง1เดือนคุณต้องเตรียมทรีทเมนต์ผมเข้ามาก่อนที่มาหาเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เดินเข้ามาหาเราทุกคนถ้า walk in มาครั้งแรกเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บเขาไม่รู้จักเราเขาก็ไม่รู้ในวิธีการดูแลผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เม็ดสีผมอยู่ให้ทนนานคือสภาพผมที่สมบูรณ์แล้วก็มีความเงางาม เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ทำผมกับมาร์กเนี่ย ก่อนเนี่ยทุกก่อนมาเนี่ยจะมีการบำรุงทรีทเมนต์อย่างหนักก่อนเพราะฉะนั้นในการที่มาหาเราปุ๊บเนี่ยสีผมที่ได้ก็จะเป็นสีผมที่สวยหลังที่เขารับการทำสีผมจากเรามาเนี่ยเขาจะต้องมีการเรื่องของทำความเข้าใจนะครับว่าคนที่ออกกำลังกายทุกวันต้องสระผมทุกวัน
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นคุณจะทำได้ไหมคุณว่าถ้าคุณทำสีอ่อนเนี่ย ในครั้งแรกใน2อาทิตย์แรกคุณจะต้องสระผม3วันที3วันที3วันทีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรากับคนที่สระผมทุกวันสระเช้าสระเย็นกับคน3วันที3วันทีพอถึงในจุดหนึ่งอะสภาพเส้นผมมันแอบสอบเม็ดสีแล้วเนี่ยสีผมก็จะอยู่ทนแล้วก็เงางาม
อืม อื
มีวิธีการ
ก็คืออยากผมสวยก็ต้องดูแลทั้งก่อนและหลังทำให้ดีอย่างนี้ใช่
ม
ใช่เพราะไลฟ์สไตล์คนบ้านเรานะครับคือหลายๆคนก็จะทั้งว่ายน้ำทั้งฟิตเนสทั้งโยคะร้อน
ไหมคะ
นะฮะ
ไม่สามารถที่จะ แบบว่าไม่สระผมได้ต้องสระทุกวันใช่แล้วบางคนบอกว่าคือแค่นะคือบางคนทนไม่ได้
อากาศบ้านเราอีกใช่ไหมคะ
ก็ไม่สามารถทำสีได้สวยเหมือนคนที่ทนได้
แล้วระหว่างการทำสีผมเองกับทำที่ร้าน
แตกต่างกันมากครับ จริงเลยบอกว่าถ้าการทำสีผมเองเนี่ยจริงๆที่ทำแล้วไม่ต่างเลยคือเอาสีดำมาใส่ แล้วก็บางครั้งผมเสียก็มีผมด่างกับดำทั้งหัวก็มีซึ่งจริงๆถามว่า คนพวกนี้เขาก็ไม่ได้แบบออกมารีวิวให้ดูแต่บางคนสามารถทำได้เองเขาก็มารีวิวให้ดูถูกไหมครับแต่การทำที่ร้านเนี่ยก็ต้องไปร้านที่มีประสบการณ์มีความสามารถเพราะในเรื่องของการทำสีผมอ่ะมันเป็นเรื่องของใช้เทคนิคทั้งนั้นเลยแล้วศาสตร์และศิลป์ในการวาง
อืม อืม
pattern ของ ไฮไลท์ก็ดีหรือ
มันคืองานศิลปะ
งานศิลปะครับ
มันจะได้ผลเสียไงบ้างคะถ้าสมมติทำเองแล้วมันไม่สม่ำเสมอหรือแบบว่าสีไม่ดี
คือผมเสียตอนเสียเสร็จแล้วเนี่ยคือมันก็ต้องไปหามือโปรให้แก้นะครับ
แก
เออแล้วแก้ยากไหม
ยากไหมคะ
ใช่แก้ยากยากมากครับบางครั้งเสียมาจากมันถ้าเป็นสีที่มีความเป็นด่างเป็นสีที่ถาวรทั่วไปเนี่ยมันแก้ไม่ยากแต่ถ้าสีมันมีถ้าสีเข้มดำมากๆนะครับหนึ่งแก้ยากและสีที่สำคัญสีพวกที่เป็นยางสีที่มันเป็นลักษณะเหมือนสีกึ่งถาวรที่มันติดเส้นผมเหมือนพวกซิลิโคนเนี่ยอันนี้ดึงออกยากเพราะนั้นสีที่ชัดๆเห็นไหมฮะสีทำที่สีแดงสีเขียวที่มีขายในเว็บไซต์
คะ
อ่าฮะ
โดยส่วนมากผมจะโดนแก้มาอย่างนี้เลยขายมาในเว็บไซต์แล้วมาหาเราแล้วบางครั้ง ขนาดใช้ตัว bleaching อะลงไปฟอกตั้งนานจนผมเกือบขาดยังไม่ออกเลยอันนี้คือการที่อันตรายมากเพราะผมที่ยาวมากๆเนี่ยบางครั้งลูกค้ามีผมยาวเกือบตกก้นเลยนะครับไปทำอย่างนี้มาแทบจะต้องรอให้ผมยาวมาใหม่หรือคือต้องตัดทิ้งแค่นั้นเอง